รายชื่อผู้เข้ารับรางวัลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ ประเภทโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้แก่
รางวัลมันไม่ใช่เครื่องหมายของความสำเร็จเสมอไป เราไม่ทำงานมุ่งหวังรางวัล ระหว่างที่เราเดินทางมาต่างหาก ได้มอบอะไรบ้างให้ประชาชนในพื้นที่ แค่เขามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เป็นรางวัลที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ยามฝนโปรยลงพื้นดิน เป็นดั่งเลือดหล่อเลี้ยงก่อร่างสร้างชีวิตนับอนันต์ หยาดเหงื่อที่กลั่นมาจากแรงกายของผู้ที่มุ่งมั่นในการทำงาน ก็เปรียบเสมือนหยดน้ำที่บันดาลชีวิตอย่างงอกงาม กว่าที่สายน้ำจะสมบูรณ์ ได้ล้วนผ่านประสบการณ์เชี่ยวกรำอย่างยาวนาน ในวันนี้ผู้ดูแลฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารา ได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง กว่าจะถึงวันนี้เราไปรับชมกัน ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเรื่องราวของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา เรามาทำความรู้จักกับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากันก่อน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารา ครอบคลุมพื้นที่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน มีพื้นที่โครงการ 293,000 ไร่ โดยมีพื้นที่ชลประทาน 148,400 ไร่ โดยจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ชลประทาน 96,522 ไร่ แยกเป็น 3 อำเภอได้แก่ อำเภอสันทราย 6 ตำบล อำเภอดอยสะเก็ด 12 ตำบล และอำเภอสันกำแพง 10 ตำบล จังหวัดลำพูนมีพื้นที่ชลประทาน 51,878 ไร่ แยกเป็น 2 อำเภอได้แก่ อำเภอบ้านธิ 2 ตำบล และอำเภอเมืองลำพูน 3 ตำบล โดยมีฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาทั้งหมด 4 ฝ่าย
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเป็นเขื่อนขนาดใหญ่1ใน2แห่งของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค การผลิตประปาให้กับคนเชียงใหม่ประมาณ 20% ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสันทราย สันกำแพง แล้วก็ดอยสะเก็ด ตรงนี้สามารถทำให้เกษตรกรหรือผู้ใช้น้ำเนี่ยมีน้ำกินน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถสนับสนุนพื้นที่ของการเกษตร ซึ่งเป็นพื้นที่นาประมาณ 128,000 กว่าไร่ แล้วก็พื้นที่สวนนะครับเป็นสวนลำไยอีกประมาณ 25,000 ไร่ แล้วก็ดูแลเรื่องระบบนิเวศของลำน้ำแม่กวง ซึ่งมีความยาวทั้งสิ้น 70 กิโลเมตร จนไปถึงลำน้ำแม่ปิงครับ หัวใจของงานส่งน้ำและบำรุงรักษาก็คือจะทำยังไงเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรผู้ใช้น้ำในพื้นที่ของเรา นั่นก็คือ 1 จะต้องลงไปใกล้ชิดกับเรื่องของการประสานงานร่วมกันระหว่างกลุ่มผู้ใช้น้ำและเจ้าหน้าที่ของชลประทาน อันที่ 2 เรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เป็นข้อมูลจำเป็นที่จะใช้ในการบริหารจัดการน้ำระหว่างน้ำต้นทุนกับความต้องการใช้น้ำในพื้นที่ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฝ่ายส่งน้ำครับ ข้อเด่นของเขื่อนแม่กวงอุดมธาราก็คือว่าในพื้นที่เนี่ยมีการใช้ระบบชลประทานลาดเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้ระบบชลประทานลาดใช้วิธีการที่เราเรียกว่ามังลายศาสตร์ในการบริหารจัดการน้ำมังลายศาสตร์ก็คือมีการแบ่งน้ำกันด้วยระบบตางหรือแต่ทำให้เกษตรกรผู้ใช้น้ำเนี่ยไม่มีข้อขัดแย้งกันขึ้น มีการแบ่งขนาดของน้ำจำนวนน้ำที่ชัดเจน ซึ่งตรงนี้เป็นข้อแข็งของเขื่อนแม่กวงอุดมธาราวันนี้เขื่อนแม่กวงอุดมธารากำลังจะพัฒนาเรื่องของระบบวิศวกรรมชลประทาน บวกกับภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือมังลายศาสตร์เนี่ยเข้ามาด้วยกัน เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด ตรงนี้เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าฝายผาแตกนะครับ ตรงนี้จะมีคลองเนี่ยทั้งหมดอยู่ 3 เส้นด้วยกัน เส้นผาแตก เส้นเหมืองวะ แล้วก็เส้นเกาะมะตัน ตรงนี้ถ้าเป็นมังลายศาสตร์เขาจะแบ่งสัดส่วนกัน ซึ่งวันนี้เราก็ยังคงใช้อัตราส่วนที่ว่าก็คือผาแตก 5 ส่วน เหมืองวะ 1 ส่วน เกาะมะตัน 5 ส่วน
จากการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันยังมีการแก้ไขปัญหานี้ด้วยแผนในอนาคตของระดับสำนักงานชลประทานอีกด้วยเรามาฟังการวางแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องน้ำในอนาคตของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราจากผู้อำนวยการสำนักงานชลประทาน
สืบเนื่องจากการ ขาดแคลนน้ำของลุ่มน้ำปิงตอนบนนะครับกรมชลประทานก็มีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ไว้2แห่งก็คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและก็เขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับเขื่อนแม่กวงอุดมธาราสร้างเสร็จในปี 2536 หลังจากการก่อสร้างแล้วพบว่าปริมาณน้ำที่เข้าเขื่อนนะครับมีเต็มแค่2ปีครับก็คือปี 2548 กับปี 2554 ครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพบว่าการขาดแคลนน้ำในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราทำให้เกษตรกรในพื้นที่โครงการมีปัญหามาโดยตลอดกรมชลประทานเลยพิจารณาหาแหล่งน้ำซึ่งจะมาเติมให้กับเขื่อนแม่กวงอุดมธาราก็เลยพิจารณาแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือลุ่มน้ำแม่แตงกับลุ่มน้ำปิงนะครับโดยจากลุ่มน้ำแม่แตงก็จะเอานำน้ำมาจากลำน้ำแม่แตงนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำมากในช่วงหน้าฝนนะครับจะนำน้ำมาประมาณ113ล้านนะครับแล้วก็ในลุ่มน้ำปิงก็พิจารณาจากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับซึ่งมีปริมาณน้ำมากพอสามารถจะนำน้ำมาช่วยได้ประมาณ47ล้าน รวมทั้ง2แหล่งนี้จะเจาะเป็นอุโมงค์ผ่านภูเขาเข้ามาเก็บที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราประมาณ160ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีครับตอนนี้ ขั้นตอนของการเจาะอุโมงค์เริ่มแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2566 นี้ครับ หลังจากที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราได้รับน้ำอีก 160 ล้าน ก็คาดการณ์ว่าน้ำในจำนวนนี้จะทำให้โครงการส่งน้ำสามารถเพาะปลูกพืชได้ ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งอย่างไม่มีการขาดแคลนน้ำอีกต่อไปครับ
จากที่กล่าวมา นี่คือการทำงานในระดับโครงการที่ต้องมีความเพียบพร้อม ดูแลประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้รับความสะดวกสบายอย่างสูงสุด วันนี้เราไปดูการทำงานในระดับฝ่ายส่งน้ำที่ 2 กันดีกว่า ว่ามีขั้นตอนและกระบวนการทำงานอย่างไร
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารามีเขื่อนขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าเขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับมีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ 293,000 ไร่นะครับมีพื้นที่ชลประทานอยู่ 148,400 ไร่นะครับในส่วนของฝ่ายส่งน้ำที่ 2 ของผมเองเนี่ยนะครับ รับผิดชอบในพื้นที่ 7 ตำบลในอำเภอดอยสะเก็ด 5 ตำบลในเขตอำเภอสันกำแพงนะครับโดยฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2นะครับรับผิดชอบอยู่ในระบบส่งน้ำอยู่2คลองหลักนะครับก็คือคลองสายใหญ่ฝั่งซ้ายซึ่งเป็นคลองที่อยู่ใน ระบบใหม่หลังจากสร้างเขื่อนนะครับส่วนอีกคลองหนึ่งเป็นคลองผาแตกซึ่งเป็นระบบฝายแม่กวงเก่านะครับซึ่งเป็นระบบชลประทานลาดเดิมทั้งสองคลองเนี่ยนะครับมีลักษณะคล้ายๆกันเนื่องจากว่าสมัยก่อนนะครับระบบเหมืองฝายเดิมก่อนการสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับเราจะทิ้งน้ำจากคลองผาแตกนะครับรวมถึงทิ้งน้ำจากคลองสายใหญ่ฝั่งซ้าย ไปหล่อเลี้ยงระบบ เหมืองฝายเดิมด้วย
เริ่มวันใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะไปกับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 ที่ลงพื้นที่ประสานงานกับชาวบ้าน สร้างสายใยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำก่อเกิดผลประโยชน์ตามมามากมาย
ตามที่กรมชลประทาน ได้มีนโยบายให้จัดตั้งกลุ่มบริหารจัดการน้ำคือ JMC แม่กวงครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มผู้ใช้น้ำเป็นอย่างดีครับก่อนส่งน้ำเราจะมีการประชุมเพื่อวางแผนเพื่อรับทราบต้นทุนน้ำที่เราจะส่งในแต่ละฤดูแต่ก่อนนี้จะมีการขัดแย้งกันนะแย่งน้ำกันตอนที่ยังไม่เป็นกลุ่ม JMC เนี่ยผลลัพธ์จากมีกลุ่มผู้ใช้น้ำ เราอย่างน้อยเราได้รับความร่วมมือ แล้วเราได้รณรงค์เรื่อง การใช้น้ำอย่างประหยัด
แต่ก่อน แม่กวงเป็นแค่ฝายน้ำล้น แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มาทำเขื่อนเก็บน้ำเป็นเขื่อนแม่กวง จากฝายน้ำล้นเป็นแม่กวงอุดมธาราทำให้กักเก็บน้ำได้ทำนาปัง ชาวบ้านก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างว่าจากทำนาปีหนึ่งครั้งแล้วมาทำอีกเป็นนาปังอีกหนึ่งครั้ง ก็ปีหนึ่งทำสองครั้ง แตกต่างกับเมื่อก่อนมาก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแก่เหมืองแก่ฝายรู้สึกว่าพื้นที่ของใครของมัน แต่ตอนนี้เป็นระบบของ JMC คือเป็นภาคประชาชน ซึ่งให้มาบริหารจัดการแต่ละตำบลแต่ละโซน ซึ่งจะดีกว่า
ในการบริหารงานของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษานั้นได้มีแนวคิดที่พยายามตอบโจทย์ตามยุทธศาสตร์และนโยบายของกรมโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่องค์กรอัจฉริยะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการเก็บข้อมูลต่างๆก่อเกิดเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาซึ่งก็คือ IoT Big Data for Water Management
IoT Big Data มันจะประกอบไปด้วยคำอยู่ 2 คำด้วยกันนะครับ ก็คือ IoT กับ Big Data IoT ก็คือ Internet of Things ก็คือเราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็ส่วน Big Data ก็คือเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรา สามารถวัดได้จากระบบเครื่องมือวัดที่เราดำเนินการสร้างขึ้นมานะครับ มาช่วยในการสนับสนุนการตัดสินใจในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเราได้ในอนาคตครับ ในส่วนขององค์ประกอบของ IoT Big Data for Water Management ก็ประกอบไปด้วยอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น IoT Station ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของการเก็บข้อมูลของ Big Data นะครับ ซึ่งเราใช้ Cloud Computing นะครับ ส่วนที่ 3 เป็นส่วน Analyze ข้อมูล ซึ่งอนาคตจะนำไปสู่ AI เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำนะครับ ในส่วนแรกจะมีdetail ย่อยไปอีกใน 4 ส่วนด้วยกันนะครับ IoT Station นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัว Communication Unit ส่วนที่เป็น Microcontroller Unit ไอ้ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่เป็น Sensor หรือ Transducer ในการตรวจวัดข้อมูลนะครับ ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น power supply unit ซึ่งเราใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ในการป้อนพลังงานให้กับระบบ ในส่วนที่ 2 ที่เป็นในส่วนของ Cloud เนี่ยมันจะเป็นส่วนองค์ประกอบที่เอาไว้เก็บข้อมูลจากการที่เราตรวจวัด IoT Station ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลจะส่งต่อไปที่ตัว Analytics เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโปรเจกต์เริ่มแรกของเรานะครับ ผมก็มีแนวความคิดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยใช้ Internet of Things ที่ว่าเนี่ยครับแต่ว่า ในส่วนของเนื้องานจริงๆเนี่ยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก อยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่เป็นสถาบันการศึกษานะครับจาก สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนที่มาจากกรมชลประทานของเราเองก็คือสำนักสำรวจ ซึ่งได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีสำนักสำรวจมีบุคลากร ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ในส่วนของฝ่ายส่งน้ำที่2นะครับได้ออกไอเดียแนวคิดนะครับในการ วางระบบนะครับส่วนในของสำนักก็มามีส่วนร่วม นะครับในเรื่องของช่วยประสาน นะครับร่วมกันออกแนวความคิดในเรื่องของการติดตั้งด้วยนะครับ เพราะว่าบางส่วนจะต้องมีการ survey ในพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงการออกไอเดีย ในองค์ประกอบ ในส่วนของผลประโยชน์ที่เราได้รับจากการดำเนินการโครงการนะครับ ก็คือส่วนที่ 1 ก็คือในส่วนของกรมชลประทานนะครับ จะได้รับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเจ้าที่สามารถตัดสินใจในการส่งน้ำและระบายน้ำนะครับอาทิเช่นว่าในช่วงระหว่างคืนที่มีฝนตกในพื้นที่ เนื่องจากเรามี Weather Station ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของ IoT Station ด้วยนะครับสามารถที่จะวัดน้ำฝนในช่วงของการส่งน้ำระหว่างคืน โดยเฉพาะฤดูฝนทำให้เราสามารถประหยัดน้ำในช่วงฤดูฝนได้ สามารถปิดน้ำที่จะระบายน้ำจากเขื่อนเข้าไปสู่ในพื้นที่ได้ ในส่วนของท้องที่ท้องถิ่นเกษตรกรก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วจาก Notify ในสื่อโซเชียลที่มีในมือของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ทราบว่าในเรื่องของการแจ้งเตือนระดับน้ำปริมาณน้ำที่จะหลากเข้าไปในพื้นที่นะครับในช่วงระหว่างคืน แล้วก็แจ้งเตือนล่วงหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็จะช่วยทำให้ท้องที่ท้องถิ่นสามารถเตรียมการนะครับอพยพแล้วก็ช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาน้ำหลากในพื้นที่ได้นะครับ
ทุกย่างก้าวที่เราเดิน ล้วนมีรอยเท้าของเราทิ้งเอาไว้เสมอ ทุกรอยเท้าของเรา คือสิ่งที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมา และนี่คือการเดินทางของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ผู้ที่ปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่นเสมอมา สร้างสรรค์ประโยชน์และก่อร่างความคิดเพื่อพัฒนาประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชน เพราะหน้าที่คืองานสำคัญที่ต้องทำให้ดีถึงที่สุด